สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้ครับ เราอยู่ในช่วงของ สองล้อรีวิว วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านครับ มาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Himalayan นะครับ รถคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราเหลือเพียง สอง คันเท่านั้น ก็คือมีคันนี้กับคันสีดำนะครับ ซึ่งออปชั่นจัดมาเต็มแบบนี้เหมือนกัน เลขไมล์หลักพันเหมือนกัน และที่สำคัญคันนี้เป็นสียอดฮิต เลขไมล์ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ มาชมกันดีกว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนรถคันนี้ครับเลขไมล์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์แท้นะฮะ วิ่งมาเพียงเท่าไหร่ สองพันหกร้อยหกสิบสองจุดสอง กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวนะครับนี่ดูเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่จริงๆกุญแจให้มาครบถึงสองดอกนะฮะแบบนี้ นะครับคันนี้ยังคงเป็นปลอกแฮนด์เดิมนะครับแล้วก็นี่ครับกับประกับไฟฟ้าเดิมนะครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะครับนี่คันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับแผงคอบนล่างเดิมหัวโช้คเดิมสวยไม่มีรอยขันนะ ปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอประกับคันเร่งเดิมนะครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางเลยเห็นไหมฮะนี่คือบ่งบอกถึงอายุการใช้งานนะครับคันนี้วิ่งมา สองพัน กิโลเมตรแล้วก็นี่ครับถังน้ำมันเดิมสวยครับนี่เป็นถังเหล็กนะครับเป็นสีเทาแบบสีเทา matte นะฮะเป็นสีเทาด้านนะครับฝาถังน้ำมันเดิมสวยนะครับแบบนี้เลย นะครับเบาะนั่งเดิม นะครับเบาะนั่งเดิมสวยทั้งเบาะซ้อนและเบาะอ่าเบาะผู้ขับขี่ก็บอกว่าไม่มีไม่มีขาดไม่มีรูแล้วก็คันนี้ก็จะมี rack ด้านหลังมาให้ด้วยสำหรับบรรทุกสัมภาระนี่นะเห็นไหมแล้วก็นี่ครับ ปี๊บด้านข้างนะครับพร้อม rack จาก ROYALENFIELD ตรงรุ่นติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับนี่คือ Touring Edition ตัวท็อปนะครับแล้วก็ชิวหน้านะครับแต่งติดรถมาจากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับโคมไฟหน้าเดิมนะครับเป็นโคมแบบตาเพชรไม่มีรอยหินนะครับกระจกแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวด้านข้างเดิม นี่ครับบังโคลนด้านหน้ามีถึงสองชั้นนะครับเป็นแบบของเดิมทั้งหมดเลยนะก็ดูยางหน้าเบนให้ดูยางหน้าก่อนนี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้นะครับเห็นไหมฮะ โอ้โห นี่ครับขอบล้อครับไม่มีดุ้งไม่มีถลอกนะฮะ ดุมล้อเดิมซี่ลวดไม่มีสนิม แล้วก็ดูนี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวานะฮะไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันไม่มีรอยล้มรอยสไลด์มาที่หน้าเครื่องต่อ คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็ดูนะฮะหน้าเครื่องนะครับโอ้โห skid plate ด้านล่างก็มีมาให้ครบเลยเรียกว่า สวยใสและดูคอท่อนะไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะฝาวาล์วไม่มีเยิ้มนะครับครีบเครื่องไม่มีแตกหักนะฮะดูกันได้เลย แข้งเครื่องครับไม่มีระล้มล้มแปะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นะแล้วก็นี่ครับพักเท้าเดิมยางเต็มนะครับขาเหยียบแบบหลังเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้ ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกัน นี่ นุ่มๆเงียบๆประมาณนี้ อ่ะนะครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับเป็นไงฮะ นี่โอ้โห ล้อหลังครับไม่มีบุบไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับยางด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะครับ สองพัน กิโลเมตรแท้อ่ะ บางคนหลังเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้อ่ะถัดมาส่วนของด้านซ้ายกันบ้างบิน โซ่สเตอร์เดิม สวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทก นะฮะคันนี้มาพร้อมกับขาตั้งคู่ด้วยนะครับทำให้สวิตช์ได้ง่ายนะฮะแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเช่นเดียวกันนะฮะฝาวาล์วต่างๆวินดู ฝาวาล์วนะครับครีบเครื่องต่างๆสวยงามครับไม่มีสีไม่มีลอกล่อนไม่มีแตกหักนะครับมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้าง สวยกริบทุกอนูเลยต้องบอกงี้นะว่านี่คือ สองพัน กิโลเมตรแท้จริงๆ นะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้านะครับไม่ล้มไม่สไลด์นะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับจนถึงจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ สองพัน กิโลเมตรย้ำเสมอนะฮะเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Himalayan คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถใช้มือเดียวนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นนะฮะ สองพัน กิโลเมตรแท้ร้านเราไม่มีกรอไมล์นะครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับใครที่หารถคุณภาพดีเลขไมล์แท้พร้อมกับ warranty จนคุณจนแบบว่าเป็น warranty ที่คุณต้องพอใจแล้วก็ประทับใจอ่ะคุณมาทันเดอร์ไบค์พระรามห้านะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ